สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันแอนนี่แล้วนะคะแอนแน่กับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้พามาดูรุ่น 4 ประตูนะคะ DBL XLT นั่นเองนะคะ ราคา 857,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะแต่งเป็น F150 Body Kit นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าเป็น FORD นะคะ เป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟ Daylight 3 จุดนะคะ เป็นสีส้มนั่นเองค่ะ แล้วก็มาที่ด้านล่างนะคะ เป็นกันชนนะคะ เป็นสีเดียวเลยนะคะ สีดำด้านนะคะ built-in พร้อมไฟ 5 จุดให้เรียบร้อยทั้งสองข้างเลยนะคะ กันแข้งด้านล่างนะคะ เป็นสีดำด้านจ้า มากันที่ไฟค่ะ ไฟเป็นไฟทรงวีแลนนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นไฟทรงอเมริกานะคะ สวยดูดีมากๆเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาพร้อมแล้วก็ไฟสูงและไฟต่ำนะคะ แล้วก็สกู๊ปด้านบนนะคะ มาชุด body kit ของเขาเลยนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าด้านข้างของตัวรถก็คือจะใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่งเพิ่มนะคะ เพิ่มงบนะจ๊ะลูกค้า อันนี้แจ้งให้ทราบเบื้องต้นก่อนนะคะ คันนี้นะคะยก 3 นิ้วนะคะ เปลี่ยนปีกนก Profender นะคะ แล้วก็เปลี่ยนโช้ค Profender เหมือนกันนั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูกันที่ซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อเป็นแบบ 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบเรียบค่ะ มาดูซีรีส์ยางและแม็กกันนะคะ ซีรีส์ยาง 33คูณ12.5 R 20 แม็กขอบ 20 Offset -44 สวยมากๆเลยค่ะ แก้มข้างนะคะมาพร้อม wide body kit ของเขาเลยนะคะ กระจกข้างค่ะ อันนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ เป็นกระจกข้างเขาเรียกอะไรหูช้างนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ในกระจกข้างจะมีเลนปกติและก็เลนวายหรือเลนซูมนั่นเองนะคะบันไดข้างเปลี่ยนใหม่เป็นของยี่ห้อ Hamer ค่ะครอบเบ้ามือจับกันสาดราวหลังคาใส่เพิ่มให้นะคะ ไม่มีมาจากโรงงานจ้า แต่งทรงอเมริกานะสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ไฟค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายทรงวีแลนเหมือนกัน หรือ เขาเรียกไฟท้ายวีแลนนะคะ ทรงทอรัสนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อฝาท้ายนะคะ เป็น FORD นะคะครอบไม่เว้นโลโก้นั่นเองนะคะ แล้วใส่ตัวนูนเป็นคำว่า Raptor นั่นเองนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นสปอยเลอร์นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เหมือนคล้ายๆรถเก๋งอะที่ทำสปอยเลอร์นั่นเอง รถกระบะก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วก็กันชนหลังนะคะ เป็นของ GDD ค่ะ ใส่หัวเมกาทั้งสองข้างให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ท้ายด้วยนะ 4 จุดนะคะ built-in ให้เรียบร้อยค่ะ รุ่น XLT นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทาค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถใช้งาน cruise control นะคะ แล้วก็วางสายรับสาย แล้วก็อะไรนะ สั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาที่จอค่ะ จอเป็นจอ 8 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ 160 แรงม้านะคะ 385 แรงบิด มีระบบลมด้วยนะคะ แล้วก็มีปัดน้ำฝนออโต้แล้วก็ไฟออโต้ค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่ง F150 Body Kit นะคะ โทรหาแอนค่ะ 098-982-5166 มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่านแอนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ